วันนี้วันหยุดมารับของขวัญฟรีที่ไปรษณีย์กันดีกว่านะ
วันนี้จะได้ของขวัญเป็นอะไรกันเนี่ย
พี่ฝนครับจอร์จขอกดปุ่มก็แล้วกันครับ
จอร์จนายกดปุ่มไปแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วล่ะครับนั่นไงของขวัญออกมาแล้ว
ได้มาสองชิ้นงั้นเหรอ
โอ้โหของขวัญกล่องน่ารักจังเลย หรือว่าเขาจะมีการจัดกิจกรรมอะไรใหม่หรือเปล่า
กิจกรรมช่วงนี้ก็มีแต่สงกรานต์นี่นะพี่ฝน
อ๋อน่ารักจังเลยสมุดโน้ต
สมุดโน้ตสงกรานต์
ใช่สมุดโน้ตลายสงกรานต์สีม่วงด้วย
นี่อะไรกันเนี่ย
บ๊ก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 บู
นี่เพื่อนนายเหรอโบ้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนน่ารักจังเลย
บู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 
บุ๊กบิ๊กบอกว่าไงเหรอ
เจ้าโบบอกว่าดีใจที่ได้รู้จักนะ
บ๊ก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 บู
ว่าแต่ว่าเราได้คุณน้องหมาสีขาวดำแล้วก็สมุดโน้ตสีม่วงมา
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ฝนมีความคิดอะไรหลายอย่างอีกแล้ว
พี่ฝนคิดจะทำอะไรกันเนี่ย
<laughs> เราตามหาของสีม่วงแล้วก็แต่งบ้านใหม่ให้กับน้องหมาคนใหม่กันดีกว่านะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
นี่งานน่ารักจังเลยมีดอกไม้สีม่วงด้วยฉันไม่ยักเคยเห็นมาก่อนแฮะ
ฉันว่าฉันเคยเห็นนะแต่ว่าเราไม่ได้หยิบไปใช้เท่านั้นแหละ
นี่งานมีแจกันดอกไม้สีม่วงมีโน้ตบุ๊กสีม่วงด้วย
โน้ตบุ๊กสีม่วง
น่ารักจัง
พี่ฝนมีกระเป๋าสีม่วงตรงนั้นด้วยนะ
พี่ฝนครับจอร์จมองเห็นกล่องสีม่วงด้วยครับ
ว่าแต่ว่าของสีม่วงนี่หมดแค่นี้แล้วงั้นเหรอ
ยังไม่หมดสักหน่อยนั่นไงเจอแล้วสลามสีม่วง
โอ้สลามเราไม่ได้หยิบมาเล่นตั้งนานแน่
น่ารักจังเลยงั้นเอาอย่างนี้นะที่นี่น่าจะของหมดแล้วที่เป็นสีม่วงเดี๋ยวพี่ฝนจะไปตามหาที่อื่นบ้างดีกว่า
แล้วพี่ฝนมาที่นี่ทำไมหรอ
ก็ที่นี่ไงมีอุปกรณ์เกี่ยวกับของน้องหมานี่ไงกระดูกสีม่วง
บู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 
บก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 บู
เจ้าโบ้นายก็เดี๋ยวค่อยหยิบกระดูกสีอื่นไปใช้ก็ได้
นายมีสีเหลืองอยู่แล้วไงโบ
บู
นี่แล้วก็กล้องถ่ายรูปสีม่วง
กล้องถ่ายรูปสีม่วงพร้อมขาตั้งยังมีอย่างอื่นที่เป็นสีม่วงอีกไหมเนี่ย
โอ้อะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่ฝนมองเห็นแล้ว
อะไรของพี่ฝน
มีของเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยแถวเนี้ยที่เป็นสีม่วง
บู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 
บุ๊กบิ๊กโบว่าไงหรอ
เจ้าโบบอกว่ามีตัวต่อสีม่วงด้วยนะ
บุ๊ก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 
โอ้ตาดีกันจังฉันยังมองไม่ทันเห็นเลย
นี่ไงนี่ไงตัวต่อสีม่วงก็มีจริงด้วยแฮะ
วันนี้รับของอะไรดีครับ
เรามาตามหาของเล่นแล้วก็อุปกรณ์หลายๆอย่างที่เป็นสีม่วงนะคะ
ลองดูโซนไอทีดูนะครับ
ว้าวพี่ฝนเจอแล้วเครื่องเล่นเกมสีม่วง
อืมสวยจังเลยอ่ะพี่ฝน
ใช่แล้วสวยมากเลยแล้วนี่ไงมีกระถางดอกไม้แล้วก็มีดอกไม้ดอกลาเวนเดอร์สีม่วง
นี่จะดอกลาเวนเดอร์สีม่วงมีอย่างอื่นอีกนะ
น่ารักจังเลยนี่แจกันสีม่วงขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้เลยจ้า
แล้วที่สำคัญนะที่นี่น่าจะไม่หมดเพราะว่านะพี่ฝนมาตามหาของสีม่วงที่โรงเรียนบ้างดีกว่า
นี่ไงอันปาก้าสีม่วงพี่ฝน
อันปาก้าสีม่วงแล้วก็มีพลอยสีม่วง
แล้วก็หวีสีม่วง
ลิปสติกสีม่วง
นี่สีม่วงใช่เปล่า
ใช่แล้วแล้วก็นี่เลยน้ำยาทาเล็บ
น้ำยาทาเล็บสีม่วงอะนะ
น่ารักจังแหละในนี้ใครมาเก็บของกินไว้ในตู้เยอะขนาดนี้เนี่ย
ตู้นี้ของเพื่อนพี่เอกเอง
แล้วที่สำคัญนะตู้นี้ก็น่ารักแฮะ
นั่นคือโทรศัพท์หรือเปล่าอ่ะ
น่าจะใช่นะเป็นโทรศัพท์แล้วก็อันนี้คืออะไรกันเนี่ยพี่ฝนไม่รู้จักหรือว่าจะเป็นกบเหลาดินสอหรือเปล่าเมื่อกี้นี้น่ะ
กบเหลาดินสอสีม่วงไง
ใช่น่ารักจังแหละตู้นี้ไม่มีแล้วแฮะ
ทางนี้มีแต่สีเขียวกับสีชมพูอ่ะ
อ่ะอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนั่นไงเจอแล้ว
ยังอุตส่าห์มองเห็นอีก
หนังสือการ์ตูนแล้วก็มีภาพโปสเตอร์สีม่วงด้วย
โอเค จะเอาภาพโปสเตอร์สีม่วงไปด้วยเปล่า
อืมน่าจะเก็บไปด้วยนะ
เอาละตรงนี้ห้องคณิตศาสตร์
ตรงนี้นะคุณครูคะคือว่าพวกเรามาตามหาของสีม่วงเราขออนุญาตหยิบไปก่อนก็แล้วกันนะคะ
ได้เลยจ้ะ อันนี้จะเป็นที่ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เทปใสเทปใสค่ะ
ใช่ที่ใส่เทปใสนะจะไปแล้วครูพูดไม่ทัน
เดี๋ยวก่อนงั้นเอาอย่างนี้นะคะพวกเรามาตามหาของสีม่วงกันได้อย่างเยอะเรามาจัดห้องใหม่ให้กับน้องหมาคนใหม่กันดีกว่าค่ะ
ว่าแต่ว่าพี่ฝนจะต้องเปลี่ยนสีห้องก่อนหรือเปล่าเนี่ย
บุ๊ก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 
บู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 
บุ๊กปิ๊กโบกับเพื่อนเขาบอกว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่าให้เพื่อนอยู่ห้องนี้นะ ห้องเนี้ยเดี๋ยวพี่ฝนกับพี่เอกจัดให้สวยงามเลย
คือว่าเมื่อกี้จอร์จอยู่ข้างล่างนะอึดอัดมากเลยครับนึกว่าจะหายใจไม่ออกซะแล้ว
อ้าว นายไปอยู่ข้างล่างได้ไงจอร์จ
เดี๋ยวก่อนงั้นเอาอย่างนี้จอร์จนายออกมาอยู่ข้างนอกกับเพื่อนก่อนก็แล้วกันนะ
ปกติจอร์จนี่จะเกาะอยู่บนหัวพี่ฝนไม่ใช่เหรอ
คือว่าเมื่อกี้จอร์จกระโดดเข้าไปในตะกร้านะครับ
อ๋อ นายกระโดดลงไปตอนที่พวกเราของใส่ลงไปนี่เอง
ใช่แล้วล่ะครับงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวคราวนี้ตาจอร์จจัดห้องบ้างดีกว่านะครับ
สีม่วงฉันเวียนหัว
สีสวยมากเลยนะปุ๊กปิ๊ก
เอาแบบนี้ดีกว่านะฉันว่า
งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่ฝนขอจัดต่อเองก็แล้วกันหลังจากที่จอร์จนะเลือกวอลเปเปอร์สีม่วงมาแล้ว
พี่เอกคิดว่าเราน่าจะมีเตียงนอนแบบแขวนได้ด้วยนะ
นี่งานเตียงนอนแขวนได้น่ารักจังเลย
แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกพี่ฝนจะต้องเอาพรมลงมาใส่ด้วย
พรมสีม่วงเหรอ
อันนี้สีออกม่วงม่วงชมพูชมพูนะ
เหมือนวอลเปเปอร์เมื่อกี้นี้เลย
แล้วเราก็เอาชั้นวางแบบนี้ใช่เปล่า
ใช่แล้วใช่แล้วน่ารักจังเพราะฉะนั้นนะนะหลังจากที่มีชั้นวางของแล้วเราอาจจะต้องมีรูปภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ไว้ด้วย
เอาละต่อไปเราก็จะต้องหาของอย่างอื่นมาตกแต่งเพิ่มเติมอันนี้ดีกว่า
โอ้อันนี้รูปภาพอย่างสวยเลย
อืม อันนี้คืออะไรอะพี่ฝน
อันนี้คือกล่องหรือไม่ก็ที่นั่งอะนะ
เป็นกล่องที่นั่งได้ด้วยงั้นเหรอ
อ๋อจริงด้วยแฮะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
นี่ไงอาหารของน้องหมาคนใหม่แล้วก็โบ
บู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 
มีโคมไฟอันใหม่น่ารักด้วยนะ
แบบนี้ห้องก็ไม่มืดแล้วเพราะว่ามีโคมไฟแบบนี้สว่างมาก
แล้วที่สำคัญนะเดี๋ยวพี่ฝนจะมีโคมไฟระยะแบบนี้มาวางด้วย
ว่าแต่ว่าเราวางของข้างบนเยอะเกินไปแล้วเนี่ย
วางของเยอะเกินไปงั้นเหรอ
เดี๋ยวข้างล่างไม่ได้วางอะไรเลยอะ
งั้นเอาอย่างนี้นั่นเดี๋ยวพี่ฝนขอเลือกโคมไฟอีกสักอย่างหนึ่งก็แล้วกัน
อืมพี่ฝนชอบให้มีโคมไฟเหรอ
ใช่พี่ฝนชอบมากเลย
<laughs>
นี่ไงมาแล้วโคมไฟแล้วก็เราจะวางของไว้บนชั้นแล้ว
สว่างมากเลยนะเนี่ย
ใช่สว่างมากเลยนี่พี่ฝนมีตุ๊กตาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะตัวต่อสีม่วงมาด้วย
แล้วก็ที่นอนด้านล่างใช้เป็นวางแบบนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าน้องหมาคนใหม่เขาจะได้นอนสบายสบาย
แล้วข้างบนนั่นเอาไว้ให้ใครนอนเนี่ย
ฮะเดี๋ยวไอ้ปุ๊กปิ๊กไปนอนเป็นเพื่อน
ใช่แล้วฉันจะขึ้นไปนอนข้างบนเองเพราะว่าสีม่วงฉันก็ใช้ได้อยู่นะ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวจอร์จขึ้นไปนอนเป็นเพื่อนปุ๊กปิ๊กก็แล้วกันนะครับ
จอร์จนายจะมานอนข้างบนด้วยกันกับฉันงั้นเหรอ
ใช่แล้วที่เหลือเยอะแยะเลยปุ๊กปิ๊ก
เอ่อเรื่องนั้นเข้าใจนะที่เหลือเยอะแยะอย่าดิ้นนะฉันไม่ชอบให้คนนอนดิ้นนะ
ฉันไม่นอนดิ้นแล้วปุ๊กปิ๊กนายต่างหาก
อืมฉันน่ะเหรอนอนดิ้น
งั้นเอาอย่างนี้สองคนอย่าทะเลาะกันนอนด้วยกันนั่นแหละดีแล้ว
บูบูบู
ใช่จะได้อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเวลามีเรื่องอะไรจะได้ช่วยกันนะนะ
แล้วเจ้าโบ้นายจะมานอนด้วยทำไมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะที่สำคัญนะตอนนี้เราจะต้องจัดสถานที่แล้วก็ข้าวของที่เป็นสีม่วงวางไว้ให้เรียบร้อย
กำลังหาที่วางอยู่วางยากเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ไงน้องหมากระโดดขึ้นไปบนที่นอนข้างบนแล้ว
อ้าวเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปนอนข้างบนนายนอนข้างล่างกับโบ้ดิ
บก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 บู
อ่าเป็นห้องนายยังไงก็ได้
งั้นเอาอย่างนี้นะหลังจากที่เราจัดห้องให้กับน้องหมาคนใหม่เรียบร้อยแล้วเราก็ไปพักผ่อนนอนหลับแล้วก็เล่นสนุกสนุกหาของกินกันต่อดีกว่านะ
บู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 
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะ
บุยบุย
บุยบุยบุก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 บุ